ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแทนเลยไหมอดีตทีมงานชี้รุดคุณสมบัติยอดโค้ชฮาเวียราบานาวเอนันเดสอดีตหนึ่งในทีมงานของลุดฟานิสเตอรอยสมัยทำงานให้กับ พี เอส วี ไฮโอเฟนเชื่อมั่นว่าโค้ชรายนี้จะสร้าง Impact ที่ดีให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แน่ ซัมเมอร์นี้ฟานิสเตอรอยกลับมาทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งในบทบาทผู้ช่วยโค้ชของเอริค เทน ฮากซึ่งราบานาวให้สัมภาษณ์กับเดอะซันเกี่ยวกับคุณสมบัติของอดีตกองหน้าตีนระเบิด รุดเป็นคนที่มีสายสัมพันธ์อันยอดเยี่ยมกับนักเตะและมันเป็นเรื่องวิเศษที่ได้เห็นความสัมพันธ์ที่เขามีร่วมกับทุกคนตั้งแต่ระดับบนสุดไล่มาจนด้านล่างสุด แม้ว่าเขาจะเคยเป็นสุดยอดนักเตะเป็นตำนานของโลกแต่เขาเป็นคนที่ถ่อมตัวมากเขาเป็นคนที่สุขุมและไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก ผมไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนที่ไม่เรียกร้องอะไรนะแต่การทำงานร่วมกับเขาถือเป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆเขาเป็นคนที่ส่งต่อความรู้สึกให้กับคนอื่นได้และสร้างสภาพแวดล้อมในเชิงบวกได้ดีจริงๆบางทีคนอื่นๆที่มีสถานะในโลกฟุตบอลแบบเขาอาจจะมีอีโก้สูงมากแต่เขาเป็นคนที่รู้วิธีการพูดคุยและกระตุ้นผู้คน สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจในที่สุดคือเขาพร้อมสำหรับทุกอย่างเขาพร้อมให้เวลากับทุกคนและในตอนที่เขาพูดมันคือการสื่อสารด้วยความรู้สึกที่แท้จริงซึ่งผมรู้ว่าเขาเป็นคนที่นักเตะไว้ใจมาก รุดจะสร้างประโยชน์ได้เยอะมากการได้ทำงานร่วมกับเขาเหมือนการเรียนปริญญาโทในฟุตบอลชั้นสูง เผยเมาส์มุ่งมั่นทำผลงานผีก่อนโรคเดี้ยงจะกำเริบมีรายงานเผยว่าเมสันเมาท์มุ่งมั่นที่จะกลับมาทำผลงานให้ได้สมกับความคาดหวังจากแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งก่อนจะถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานในการออกสตาร์ทฤดูกาล รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์รายงานเมื่อเดือนกรกฎาคมว่าเมาท์พร้อมที่จะอยู่ต่อเพื่อพิสูจน์ตัวเองแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆสโมสรและถูกมองว่าเป็นดั่งการได้ตัวนักเตะใหม่หลังจากฤดูกาลแรกที่ยากลำบาก มีเจ้าหน้าที่ในทีมยูไนเต็ดหลายคนที่เชื่อว่าเมาท์เริ่มต้นฤดูกาลที่แล้วได้ไม่ดีนักเนื่องจากอาการบาดเจ็บและพวกเขาเชื่อว่าฤดูกาลนี้จะเป็นโอกาสให้เขาได้แสดงให้เห็นว่าทำไมทีมถึงคว้าตัวเขามาร่วมทีมแต่ท้ายที่สุดกองกลางรายนี้กลับต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้งเมื่อเดือนที่แล้วหลังได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้ออีกครั้ง แหล่งข่าวรายหนึ่งกล่าวว่าเมาท์รู้สึกฟิตมากตลอดช่วงซัมเมอร์และยืนยันว่าเขาใช้เวลา สิบ วันในโปรตุเกสกับเทรนเนอร์ส่วนตัวก่อนเริ่มต้นปรีซีซั่นกับสโมสร หลังจากปีแรกที่น่าผิดหวังในแมนเชสเตอร์เมาท์ต้องการทำให้ร่างกายอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า และเก็บตัวในช่วงซัมเมอร์ที่โปรตุเกส ซึ่งนั่นก็ส่งผลดีในช่วงปรีซีซั่นเมื่อเมาท์โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น อย่างไรก็ตามเขาได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อในช่วงไม่กี่สัปดาห์แรกของฤดูกาลและคาดว่าจะกลับมาลงสนามได้ในช่วงต้นเดือนตุลาคม เมาท์ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เวมบลีย์ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์และในเกมพรีเมียร์ลีกสองเกมแรกที่พบกับฟูแล่มและไบรตัน ความสามารถในการเพรสซิ่งของเขาได้รับความไว้วางใจจากเอริค เทน ฮากในเกมเหล่านั้นและเขาก็เป็นฟันเฟืองสำคัญในแผนการเล่นเพรสซิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ของกุนซือชาวดัตช์ฤดูกาลที่แล้วแมนยูไนเต็ดประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนรวมถึงปัญหาที่กล้ามเนื้อจำนวนมากที่น่าเป็นห่วงในขณะที่แผนกการแพทย์ของสโมสรก็ได้รับการยกระดับปรับปรุงใหม่โดยอินเนออส ทางเมาส์ยอมรับว่าตนผิดหวังกับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้และยืนยันว่าจะทำทุกทางเพื่อกลับมาฟิตสมบูรณ์เพื่อช่วยเหลือทีมอีกครั้ง ฟาบิโอ คาเปโลอดีตผู้จัดการทีมคนดังมองว่าโจชัว เซิร์กซีกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอปัญหากับเกมเร็วและความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หัวหอกทีมชาติเนเธอร์แลนด์เปิดตัวอย่างน่าประทับใจด้วยการลงเป็นตัวสำรองและทำประตูชัยให้ทีมเอาชนะฟูแล่มในเกมเปิดซีซั่นแต่ในสองเกมหลังกับไบรตันและลิเวอร์พูลที่ทีมแพ้ไม่ได้ทำอะไรมากนัก ในมุมของคาเปโลมองว่าเซิร์กซีเหมาะกับการเล่นในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมากกว่า ผีวางเดวิดเป้าหมายหลักก่อนได้เซิร์กซี อี เอส พี เอ็น รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มองการคว้าโจชัวเซิร์กซีเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมกองหน้าแต่ทีมต้องการได้โจนาธานเดวิดของลีลมากกว่าแต่พลาดไป ปีศาจแดงจ่ายเงิน สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์คว้ากองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์จากโบโลญญาโดยประเดิมประตูแรกของตัวเองกับสโมสรไปแล้วในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่ทีมเอาชนะฟูแล่ม หนึ่งต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามทาง อี เอส พี เอ็น ระบุว่ายูไนเต็ดวางเดวิดเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมตำแหน่งกองหน้าซึ่งราคาถูกกว่าในงบประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ว่าสุดท้ายกลับไม่ได้ลงเอยกันทำให้ทีมหันไปคว้าเซิร์กซีแทน ปัจจุบันเดวิดเหลือสัญญากับลีลจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นหากยังไม่มีการต่อสัญญาใหม่ออกไปเมื่อเข้าสู่ช่วงเดือนมกราคมเจ้าตัวจะสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรอื่นได้ที่เหลือต่อได้หมดเผยผียอมจ่ายค่าตัวโยโรดีลเดียวมีรายงานเปิดเผยว่าดีลของเลนี่ โยโรเป็นดีลเดียวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมจ่ายเงินเต็มจำนวนตามข้อเรียกร้องจากลีลจากการเสริมทัพทั้งห้ารายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดคว้าตัวโจชัวเซิร์กซีกองหน้าจากโบโลญญาด้วยค่าตัว สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ขณะที่เลนี่ โยโรกองหลังจากลีลด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ นอกจากนี้กองหลังอย่างมัตทาเดลิกและนุแซมาซาอุยตังก็ย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกมาด้วยค่าตัวรวม หกสิบ ล้านปอนด์ก่อนที่มาริโอกาเต้จะถูกคว้าตัวมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัว ห้าสิบจุดห้า ล้านปอนด์ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะทีมอเวนเจอร์ของเซอร์จิมแรตคลิฟซึ่งประกอบด้วยโอมาเบอร์ลาดา ซี อี โอ แดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาและเจสันวิลคอกผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคช่วยให้แมนเต็ดมีอำนาจมากขึ้นในการเจรจาข้อตกลงโดยแมตต์ฮาร์เกรฟผู้อำนวยการฝ่ายเจรจาฟุตบอลก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน ตามรายงานของ อี เอส พี เอ็น ระบุว่าดีลของโยโรซึ่งย้ายจากลีลมาด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ยูไนเต็ดยอมจ่ายเต็มราคาที่ถูกเรียกมาในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่เบอร์ลาด้าได้อธิบายแนวทางการทำธุรกิจของยูไนเต็ดในยุคใหม่ว่าเราค่อนข้างมีวินัยเกี่ยวกับการประเมินค่าตัวผู้เล่นที่กำลังจะย้ายเข้ามา เรายึดตามการประเมินค่าตัวนั้นเหตุผลที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าหากคุณทำผิดพลาดและจ่ายเงินเกินตัวหรือได้ผู้เล่นที่อาจทำให้คุณต้องเสียเงินมากเกินไปคุณอาจจะเสี่ยงที่จะต้องขาดทุน เดลิกและมาซาอุยย้ายเข้าร่วมในดีลคู่ด้วยมูลค่า หกสิบ ล้านปอนด์เซิร์กซีในราคา สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์และอูกาเต้ที่ย้ายมาด้วยค่าตัว ห้าสิบจุดห้า ล้านปอนด์ เบอร์ลาด้ายังเผยว่าตนรู้สึกพอใจกับนักเตะที่แมนยูไนเต็ดซื้อเข้ามารวมถึงวิธีการจัดการในการเจรจาข้อเสนอต่างๆเราต้องทำในสิ่งที่เคยทำไปในช่วงเวลานี้ให้มากขึ้นเราได้จัดการกับตำแหน่งสำคัญที่ระบุไว้ตั้งแต่เนิ่นๆและเราสามารถทำได้ภายใต้กฎความยั่งยืนทางการเงิน ผมคิดว่าแดนและทีมทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากในกระบวนการเจรจา อดีตกองหลังอาร์เซนอลออกมาส่งคำเตือนไปยังเจมี่คาราเกอร์ว่าการวิจารณ์กาเซมิโร่ของเขานั้นรุนแรงเกินไปกองกลางแมนยูไนเต็ดมีฟอร์มที่ย่ำแย่ตลอดทั้ง สี่สิบห้า นาทีในเกมที่ทีมของเขาพ่ายลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อสาม เมื่อวันอาทิตย์ก่อนเกมพักเบรกทีมชาติโดยเขาทำเสียบอลสองครั้งซึ่งนำไปสู่สองประตูของคู่แข่ง จากนั้นเทนฮากก็เลือกที่จะเปลี่ยนตัวเขาออกในช่วงพักครึ่งโดยส่งดาวรุ่งอย่างโทบี้คอลลิเยอร์ลงมาแทนแม้จากนั้นเทนฮากจะสนับสนุนเขาให้กลับมาฟื้นตัวได้หลังความพ่ายแพ้ก็ตาม คาราเกอร์ไม่มีการยั้งปากสำหรับคำวิจารณ์ของเขาโดยตำหนิมิดฟิลด์ชาวบราซิลอย่างหนักขณะนั่งข้างๆแกรี่เนวิลอดีตกองหลังแมนเต็ดซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานในสกายสปอร์ต วิลเลียมกาลาสอดีตผู้เล่นอาร์เซนอลและเชลซีได้ตอบโต้คาราเกอร์โดยวิจารณ์การวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของดาวเตะชาวบราซิลในเกมดังกล่าว เจมี่คาราเกอร์ก็รุนแรงกับกาซิเมโร่มากไปกาซิเมโร่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดีและบางทีเขาอาจจะต้องออกจากยูไนเต็ดแต่เขาอาจจะสนุกกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้งหากเขากลับไปยังสเปนเป็นตัวอย่าง เขาอายุแค่สามสิบสองปีดังนั้นเขายังไม่ใกล้ที่จะเลิกเล่นเลยผมคิดว่าเขามีเวลาอีกห้าหรือหกปีก่อนที่จะเลิกเล่น คำถามใหญ่เกี่ยวกับกาเซมิโร่คือเขามีความสุขที่แมนเชสเตอร์หรือไม่ในความคิดของผมภาษากายของเขาบ่งบอกว่าเขาไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตที่นั่นเขาทำผิดพลาดมากกว่าตอนที่อยู่กับเรอัลมาดริดซึ่งเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสดใส ตอนนี้เขาอยู่ที่แมนเชสเตอร์อากาศหนาวและก็ฝนตกและอาจเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เล่นบางคนเมื่ออยู่นอกสนาม เขาเป็นคนบราซิลและเคยอาศัยอยู่ในสเปนและไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งข้ามชายแดนมาจากฝรั่งเศสซึ่งมีสภาพอากาศคล้ายกันมันไม่เคยเป็นเรื่องง่าย กาซิเมโร่ลงเล่นให้ยูไนเต็ดไป แปดสิบเจ็ด นัดตั้งแต่ย้ายมาเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง คริสเตียโน โรนัลโดออกมายืนยันว่าตนเองมีผู้ติดตามทางโซเชียลมีเดียรวมกันเกิน หนึ่งพัน ล้านรายเป็นที่เรียบร้อย ช่วงดึกวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทีมงานของคริสเตียโน โรนัลโดลงฉลองความสำเร็จที่ ซี อาร์ เซเว่น มีผู้ติดตามผ่านโซเชียลมีเดียทุกช่องทางรวมกันถึงหลัก หนึ่งพัน ล้านราย ถือเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของตำนานนักเตะชาวโปรตุเกสหลังจากเพิ่งตั้งบัญชี YouTube และสร้างปรากฏการณ์ผู้ติดตามจนกลายเป็นที่พูดถึงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุด ซี อาร์ เซเว่น ได้ฉลองอีกครั้งหลังโดยหนนี้ ดาวเตะวัย สามสิบแปด ปีกล่าวขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่สนับสนุนตนเองจนมีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านราย พวกเราสร้างประวัติศาสตร์ผู้ติดตาม หนึ่งพัน ล้านราย นี่เป็นเรื่องที่มากกว่าจำนวนตัวเลข มันเป็นบทพิสูจน์ในการแบ่งปัน passion แรงขับเคลื่อนและความรักสำหรับฟุตบอลและสิ่งที่นอกเหนือไปจากนั้น ขอขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผม ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผม สิ่งที่ดีที่สุดยังมาไม่ถึง พวกเราจะผลักดันกันต่อไป คว้าชัยและสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน แถลงการตอนหนึ่งของโรนัลโดระบุ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ